Demain, je vais voir un avion qui vient d'arriver. Si c'est possible, je voudrais avoir quelqu'un pour m'aider. Ça n'affectera pas notre budget. J'ai bien compris ton problème.
เข้ามาได้ไงใครอนุญาต
นายช่างฝรั่งบอกให้เข้ามาได้ขอรับ
ว่าไง แล้วมีธุระอะไรอ่ะ แล้วคราวนี้ใครใช้ให้มาส่งอะไรอีกล่ะ
มาเองขอรับ กับผมสิบโทดวงเด็ดชิมพี จะมาขอสมัครเป็นทหารประจำกองบินขอรับ
ว่าไงนะ
กับผมสิบโทดวงเด็ดชิมพี กองพันที่หนึ่งกรมทหารราบที่สิบเอ็ดจะมาขอสมัครเป็นทหารประจำกองบินขอรับ
ลูกน้องพญาเทววงศ์
ขอรับ
แล้วแกเป็นทหารมากี่ปีแล้ว
สามปีขอรับ
เจ้านายแกเขาบอกหรือ ว่าถ้าเบื่อทหารราบแล้วจะสมัครเข้าสังกัดหน่วยไหนก็ได้
ไม่ได้บอกขอรับกับผมมาเองขอรับ
แล้วเขาบอกหรือเปล่าว่า กองการบินต่างกับทหารราบยังไง
เออ ที่กองบินมีเรือบินที่ทหารราบไม่มีขอรับ
ผิด กองบินเป็นแค่หน่วยเล็กๆเบี้ยเปียหนึ่งหนึ่งแทบไม่พอใช้ ไอ้ที่ใช้ไปไม่เห็นผลงาน ไม่เห็นงานเบี้ยก็ยิ่งหด แกยศสิบโทสังกัดทหารราบ เงินเดือนสามสิบบาทใช่ไหม
ขอรับ
ที่นี่ไม่มีเบี้ยจ้างแกขนาดนั้นหรอกถึงมีก็ไม่จ้าง ฉันไม่อยากได้ทหารมาเลี้ยงเพิ่มอีก ฉันอยากได้นักบิน
คือ
แกกลับไปเถอะ
คือ
คืออะไรวะ
คือกับผมไม่เป็นนายสิบก็ได้แต่ขอสมัครเป็นนักบินขอรับ
ทำอะไรอยู่ปีแอร์ Merci beaucoup.
Pour quelle raison?
Tu sais, même si vous savez que l'aviation militaire de Siam ne marche pas.
Je dois rester longtemps ici.
Ce n'est pas pour vous cacher du passé. On s'en très bien que donc, cet événement, ce n'est pas ta votre. C'était un accident, personne ne peut le quitter. Ça peut arriver un jour à coup ou à moi.
Merci beaucoup, mon cher ami.
Euh. Je vais trouver un accident pour vous.
ไอ้ดวง ไอ้ดวงเว้ย
อะไรของมึงวะไอ้พุทธ
มีจดหมายจากกองการบิน เขาส่งมาถึงมึงที่กรม เอาไหม
ฉันได้เป็นทหารการบินแล้ว เฮ้ยดวงฉันได้เป็นทหารการบินแล้ว
เฮ้ย ไอ้ดวงไปทหารการบินแล้วเว้ย ไอ้ดวงไปทหารการบินแล้ว
ทหาร ทหาร รู้ไว้ด้วยนะ ที่นั่งนักบินเนี่ยมันสำหรับนายทหารชั้นสัญญาบัตรเท่านั้น ทหารชั้นประทวนไม่มีสิทธิ์ แกมันก็แค่พลทหาร อย่าคิดนะว่าเป็นลูกมือนายช่างฝรั่งแล้วเนี่ยจะเสอะทำอะไรก็ได้ ถ้าที่นี่มีห้องขังเนี่ย ฉันสั่งขังแกไปแล้ว ลุกขึ้นมา การจะเป็นนักบินเนี่ยมันต้องมีศักดิ์เทียบเท่าเทวดาเว้ย
ดวง มานี่เดี๋ยวขอถ่ายรูปมึงก่อน ฉันรู้ว่าแกรู้เรื่องนี้นะ สัญญาได้ไหมว่าจะเก็บเป็นความลับ
ขอรับ ขอบคุณคุณรัฐมากขอรับ ยังไม่นอนอีกเหรอพ่อ แล้วแม่ล่ะ อืม เป็นไงล่ะมึง หายหัวไปนอนที่กองบินทุกวัน กูว่าแล้ว ที่กูขอเนี่ยมึงไม่ให้ ไอ้ลูกหมาเอ้ย
โธ่ พ่อ พ่อเชื่อใจฉันสักครั้งเถอะ สักวันหนึ่งอะนะ ฉันจะทำให้พ่อเห็น โอ้
อ้าวเฮ้ยแล้วมานอนตรงนี้ทำไมเราลุกสิลุกขึ้นไปนอนข้างในนู่น เดี๋ยวก็เป็นไข้เราไปลุกขึ้น
นี่พ่อ
เฮ้ยลุก
พ่อทำยังไงอ่ะ พ่อถึงได้แม่เป็นยังไง
นี่มึงกะยั่วกูเล่นเหรอฮะไอ้ลูกหมา
เปล่าจ้า ฉันอยากรู้จริงๆ
ตอนแม่มึงสาวๆนะเขาบ่นอยากไปไหว้พระแก้ว ก็ไม่ได้เลิกพาไปสักทีเพราะมันเดินทางลำบาก กูก็เลยสนองพระเดชพระคุณพาแม่มึงควบเกวียนไปถึงวัดพระแก้วโน่น <laughs> แม่มึงเขาดีใจใหญ่
แค่ไปวัดพระแก้ว
จากพิษณุโลกนะโว้ย
อ้าว ไม่หลับไม่นอนกันเลยไอ้พ่อลูกกูเนี่ย
เฮ้ย ไปไปไปพอแล้วพอแล้วเลิกเล่าได้แล้วเอ็งไปอาบน้ำอาบท่าแล้วเข้านอนได้แล้วไป ไป
นายช่างขอรับ
มีอะไร C'est la fille de พระทำลอง ให้ดูทำไม
คุณมาลัยขอรับ กระผมนายดวงเด็ดฉิมพลี กระผมวานฝากจดหมายนี้มาให้ กระผมอยากจะขอโทษเรื่องวันนั้น กระผมไม่ได้ตั้งใจมองจริงๆ เอ๊ะ ในดวงนั้นมองอะไรหรือ
เปล่าจ้า พี่อ่านต่อสิ
<laughs> กระผมน่ะ มันทหารความรู้น้อย ก็เลยวานให้นายช่างฝรั่ง เขียนคำสวยๆมาให้คุณมาลัย <clears throat> J'ai toujours rêvé que je pourrais voler et je te mènerai avec moi. ฉันเฝ้าฝันมาโดยตลอด ว่าหากเมื่อไหร่ฉันขึ้นบินไปได้บนอากาศ ฉันจะพาเธอขึ้นไปด้วย Ce sera le début de notre histoire. Rien ne nous séparera.
เฮ้ย คุณหลวงขอรับ ควายขอรับ
ไอ้ควายตัวนี้มันอะไรกันวะ
จะให้ทำยังไงดีขอรับ
เฮ้ย หลบก่อนชนแน่ๆเลย หลบระวังขวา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 
จะให้ไปทางซ้ายหรือว่าทางขวาดีขอรับ
ซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายซ้าย
ควายบ้า
เฮ้ย อะไรกันวะ
แก ไป นี่ แกภาษาอะไรวะพลทหาร
เป็นอะไรหรือเปล่าขอรับ เอ่อ กับผมคิดว่า อย่าถึงกับต้องฆ่ามันเลยนะขอรับ ยังไงมันก็อยู่ที่นี่มาก่อนเรา
นี่ไม่มีอะไรในกองบินนี้ที่แกต้องตัดสินใจเข้าใจไหม ไอ้พลทหาร ทำความเคารพท่านแล้วขอโทษท่านเดี๋ยวนี้
ขอประทานโทษขอรับ
เปลี่ยนใจมาอยู่ข้างควายตัวนั้นละเหรอ
วันนี้กระผมเกือบถูกสั่งขังเพราะมันเสียแล้วขอรับ เอ่อ ว่าแต่ว่า คุณมาลัยหายโกรธกับผมแล้วเหรอขอรับ
ยัง เธอเสียมารยาทกับฉันไว้มากนะ ฉันแค่อยากรู้ว่า ทำไมเธอถึงห้ามผู้หมวดเขาล่ะ
ไม่รู้สิขอรับ คงจะเป็นเพราะกับผมโตมากับควายเสียกระมัง ว่าแต่คุณมาลัยเถอะขอรับ ผมเห็นคุณมาดูที่นี่ฝึกเสียบ่อยครั้ง สนใจเรือบินเหมือนกันเหรอขอรับ หรือว่า สนใจพวกศิษย์การบินกันแน่ขอรับ
ทะเลน เธอจะถามทำไม
เปล่าขอรับ กับผมแค่ฝันว่า สักวัน กับผมจะเป็นนักบินเหมือนกับเขาบ้าง กระผมขอตัวนะครับ
ฉันอ่านจดหมายแล้วนะ เพราะมาก จริงๆที่ฉันมาที่นี่วันเนี้ย ฉันมีข้อตกลงบางอย่างมาเสนอกับเธอ คือ ฉันอยากจะเห็นหนังสือฝรั่งเล่มหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องเรือบินน่ะ ฉันยืมเองไม่ได้อ่ะ แต่ถ้าเธอยืมให้ฉันได้นะ ฉันรับปากว่าฉันจะแปลภาษาฝรั่งในนั้นให้เธอฟัง
แต่หลวงท่านบอกว่า สมบัติของยุทธการ ผู้ที่จะยืมได้ ก็ต้องเป็นระดับนายทหารเท่านั้นนะขอรับ
ฉันยืมหนังสือมาให้แกแล้วนะ อย่าเที่ยวไปหลงไปลืมไว้ที่ไหนล่ะ ไม่งั้นน่ะ ฉันโดนข้อหาทำลายของหลวงเชียวนะ
ขอบพระคุณคุณรัฐมากนะขอรับ ถ้าอย่างนั้นกระผมขออนุญาตนะขอรับ ขอบพระคุณอีกครั้งนะขอรับ
ว่าไงในดวง เหนื่อยไหม
ไม่หรอกขอรับ คือว่าหนังสือฝรั่งที่
คุณมาลัยขอรับ จะให้กับผมวางตรงไหนดีครับ อ้าว ดวง นี่แกเก็บของในโรงเก็บเรียบร้อยแล้วเหรอ
เรียบร้อยแล้วขอรับ
แล้วมาที่นี่มีธุระอะไรหรือเปล่า
ไม่มีขอรับ
คุณมาลัย รู้จักกับ ทหารช่างของเราด้วยหรือขอรับ
อ๋อ
อืม
ไม่หรอกขอรับ คือกระผมไม่เคยรู้จักคุณหนูแต่อย่างใด ถ้าไม่มีอะไรแล้วกระผมขอตัวนะขอรับ
เออ
ดวงเอ้ย กูบอกมึงแล้วว่าบินสูงน่ะมันตกมันเจ็บ มาลัยอะเขานางฟ้าเชียวนะมึง แล้วมึงมีอะไรดีวะเขาถึงจะมารักมึง ห่างๆไว้เถอะว่า
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
มึงกับเขาอ่ะมันห่างกันเกินไป
ทำไมเธอไม่ไปตามนัด
ดอกฟ้ากับขี้หมาแห้งเชียวนะมึง
ถ้าเป็นเรื่องคุณเนื่องเมื่อวันนั้น ฉันบอกได้เลยว่าเธอเข้าใจผิด
พูดก็พูดเถอะวะ อีตาผู้หมวดเนื่องอะไรนั่นน่ะท่าทางเป็นเจ้าใหญ่นายโตไม่ใช่เล่นป่านนี้ผู้ใหญ่เขาอาจจะมั่นหมายไว้ให้แล้วมั้ง
รถฉันเกิดเสีย เขาไม่เจอ แต่ซ่อมไม่ได้ ก็เลยอาสาถือของมาให้
หยุด
คือความจริง คือฉันไม่จำเป็นจะต้องบอกเธอก็ได้ แต่ฉันไม่อยากให้เธอมองฉันเป็นผู้หญิงไม่รักนวลสงวนตัวอย่างนั้น
อ่าแดก
นี่ เธอจะไม่หันไปมองทางบ้างหรือยังไง
มองอยู่ไงขอรับ สงสัยคราวนี้ คุณมาลัยคงต้องยอมให้ดวงซ่อมให้แล้วก็มัง
อืม คราวที่แล้วเธอเพิ่งระเบิดรถพ่อฉันไปคันหนึ่งเองนะ
แล้วคุณมาลัยเชื่อใจดวงหรือเปล่าขอรับ ลองติดเครื่องดูก่อนนะขอรับ หมดหรือยังขอรับ
ดวง ทำไมเธอถึงอยากเป็นนักบินนะ
แล้วคุณมาลัยล่ะขอรับ ทำไมถึงชอบเรือบินนัก
มันแปลกนักหรือ ที่ผู้หญิงจะสนใจเรื่องเครื่องยนต์กลไกบ้าง หรือผู้หญิงอย่างที่เธอคิด จะต้องสนใจแต่เรื่องเย็บปักถักร้อยแต่อย่างเดียว พูดไป ความจริงเธอกลับยังมีโอกาสนั่งอยู่บนนั้นมากกว่าฉันอีกนะดวง เธอยังไม่ตอบฉันเลยนะ
ไม่รู้สิขอรับ เมื่อก่อนกระผมเคยรักผู้หญิงคนหนึ่ง เคยคิดว่าอะไรธรรมดาธรรมดา มันคงจะทำให้เรามีความสุขดี แต่สุดท้ายเธอก็ทิ้งผมไป ไปเลือกสิ่งที่ดีกว่า มั่นคงกว่า เป็นผู้เป็นคนมากกว่า
หล่อนคงสวยเหมือนนางฟ้ากระมัง ถึงทำเอาเธอเศร้าขนาดนี้
ไม่หรอกขอรับ นางฟ้าอยู่สูงเกินไป ไอ้ดวงมันเลยต้องขับเรือบินขึ้นไปหา
ไปก่อนนะดวง เพราะว่าทวนติดปีก
รถไม่ได้เสียนี่หว่า
สัพพินติโย วิวา ไม่มีอะไรหรอกโยม อันนี้เขาเรียกว่าเรือบิน สัพพินติโยวิวาชันตุสาภวัตวันตรา เฮ้ย มึงจะมาบินหาตะวักตะบวยมึงตรงนี้วะญาติโยมเขาจะฟังเทศฟังธรรมมันไม่ได้เลยไปพื้นที่อื่นไป พระวันตุเต
หลวงพ่อ ไอ้ฉันได้ยินเรื่องที่หลวงจะมาขอที่ตรงดอน ไปทำโรงเก็บไอ้นกเหล็กนั่น จริงหรือเปล่าขอรับ
มันก็จริง เขาว่าหน้าน้ำมันนะไอ้ตึกที่ลุ่มน่ะมันจะท่วมเสียหมด แต่ว่าอาตมาก็ยังไม่ได้ตกลงอะไรกับเขาหรอกนะโยม
ไม่ได้นะหลวงพ่อ มีอย่างที่ไหนมาบินข้ามหัวข้ามหูวัด พระเณรไม่เป็นอันท่องอันสวดกัน นกเหล็กนกผีอะไรก็ไม่รู้ พี่เลนจริงเป็นคน